ครับ ก่อนที่จะพูดเรื่องจีนปัจจุบันเนี่ย ผมอยากจะย้อนไปนิดหนึ่งเราจะได้เห็นชัดว่า จีนเติบโตยังไง ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ตอนนั้นผมเป็นนายกครั้งแรก ก็ได้พบกับท่านนายกจีนท่านจูหลงจีท่านไปเยือนเมืองไทยก่อนก่อนที่ผมจะมาเยือนท่าน วันนั้นเนี่ย เรามีการพูดคุยกันถึงเรื่องของ currency swap คือการ แลกเปลี่ยนเงินตรา ของซึ่งกันและกัน คือช่วงนั้นเนี่ยจีนเนี่ยมีเงิน foreign reserve หรือมีเงินสำรอง เนี่ยอยู่ประมาณ สองร้อยแปดสิบสามพันล้านเหรียญของเรามี สามสิบสองพันล้านเหรียญสหรัฐในตอนนั้น วันนั้นเนี่ยสองร้อยแปดสิบสามพันล้านเหรียญนะฮะ แต่วันนี้เนี่ย มีไปร่วมประมาณสัก สามพัน ล้านเหรียญไปแล้วจากสองร้อยแปดสิบกว่ามี สามพัน ล้าน คือสิบ ประมาณสิบปีสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย สิบห้าปี ให้เห็นว่าจีนเนี่ยเติบโตอย่างมโหฬารภายในสิบห้าปีนี้ และวันนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมจำได้แม่นก็คือว่า รายได้ต่อหัวต่อคนของจีน ต่ำกว่าของไทย ต่ำเยอะเลย แล้วเสร็จแล้ววันนี้เนี่ย ปรากฏว่าจีนเนี่ยรายได้ต่อหัวแซงไทย สิบห้าปีนี้แซงเราเลยซึ่งมันแซงไม่ง่ายรายได้ต่อหัวแต่เราก็แซงเราไป หลังจากที่ จีนร่ำรวยขึ้นมาเนี่ย นักธุรกิจจีนก็เอาเงินไปลงทุนในต่างประเทศ หลายที่ รวมทั้งรัฐบาลจีนก็สนับสนุนในหลายประเทศโดยเฉพาะยิ่งประเทศทางด้านแอฟริกา แล้วก็ใน Southeast Asia เราหรือ ในอาเซียนเราเนี่ยก็มีทั้งรัฐบาลไปสนับสนุน และวันนี้เนี่ยจีนเนี่ยตั้งธนาคารเรียกว่า เอ ไอ ไอ บี เนี่ยนะครับคือเป็น Asian Infrastructure Investment Bank ขึ้นมา แล้วก็ เป็นที่ฮือฮาวันนี้ เอ ไอ ไอ บี เนี่ยจีนก็ชวนคนอื่นเข้ามาร่วมเป็นผู้ถือหุ้นด้วย แล้วก็จีนเป็นสปอนเซอร์ใหญ่ หลักการก็คือจีนเนี่ยต้องการ จะสร้าง infra infrastructure หรือโครงสร้างพื้นฐานของทางเอเชียเนี่ย ให้เจริญขึ้นนะครับเช่นเรื่องของการใช้รถไฟเชื่อมทั้งเอเชียและเชื่อมต่อไปถึงยุโรป หรือว่าการช่วยทำถนนหนทางไฟฟ้าประปาต่างๆให้กับประเทศที่ยังไม่เจริญ โดยให้กู้เงินจากจีน จากจาก เอ ไอ ไอ บี เนี่ยนะครับซึ่งจีนถือหุ้นใหญ่เนี่ยก็ตอนนี้ก็เป็นเรื่องที่ฮือฮากัน ในยุโรปก็ให้ความสนใจ แต่วันนี้เนี่ย จีนเริ่ม เริ่มชะลอตัว แต่ว่าปีนี้เท่าที่ผมดูแล้วเนี่ย จีนน่าจะโตไม่ถึง หกเปอร์เซ็นต์ ปี สองพันสิบหก เนี่ยนะ แล้วที่สำคัญคือเศรษฐกิจของโลก โลกคือผู้ ซื้อของจีนเป็นหลัก นี้เศรษฐกิจของโลกเนี่ยมันแย่หมดแทบทุกที่ อเมริกาอเมริกาเพิ่งจะเริ่มฟื้นแต่ประชาชนก็ยังไม่ได้มีความมั่นใจเท่าไหร่ แต่เศรษฐกิจในภาพรวมของอเมริกาเนี่ยจะฟื้นมากกว่ายุโรปนะครับแต่พอ ประเทศเหล่านี้เนี่ยไม่ฟื้นเท่าที่ควรเนี่ย ก็ไม่ได้บริโภคของจีน และแต่จีนเนี่ยเป็นผู้บริโภค น้ำมัน เหล็ก ของที่เป็นเรียกว่า commodity ทั้งหลายเนี่ยนะ จีนเป็นคนบริโภคมากที่สุด เพราะฉะนั้นวันนี้จีนเนี่ย ชะลอตัวเพราะจีนขายของได้น้อยลง การบริโภคของเหล่านี้ก็น้อยลงความต้องการมันก็น้อยลง ประเทศเหล่านี้ก็เลยมีปัญหาอย่างประเทศที่ผลิตผู้ผลิตน้ำมันราคาน้ำมันร่วงอย่างนี้ ไม่ว่าจะเป็นรัสเซียเป็นอิหร่าน เป็นเวเนซุเอลาอะไรพวกนี้ตะวันออกกลางเพราะฉะนั้นกำลังซื้อก็ตกลงไปตามไปด้วย ก็เลยเหมือนกับเป็นว่า ตกลงว่าเอ๊ะ อะไรจะเกิดก่อน จีนจะฟื้นก่อนหรือประเทศเหล่านี้ฟื้นก่อนแล้วค่อยมาบริโภคของจีนและจีนจะฟื้นตามราคาน้ำมันก็จะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่การชะลอตัวของเศรษฐกิจโลกเนี่ยมีผลต่อจีนและการชะลอตัวของจีนก็มีผลต่อโลก แต่วันนี้เนี่ย ความสามารถในการผลิตของจีนยังสูงอยู่ แล้วคนจีนชอบทำอะไรเยอะ นั้นของจีนที่ออกมาเนี่ย ยังมีเยอะก็น่าจะเป็นช่องทางว่า เราน่าจะไปดูว่ามีอะไรที่มัน ถูกๆแล้วต่อรองได้ แล้วเอาไปขายต่อไปขายให้ประเทศนั้นประเทศนี้หรือว่าขายให้ประเทศเราอะไรเงี้ยมันก็ยังมีช่องทางอยู่นะครับยังมีช่องทางอยู่เยอะก็เท่าที่ดูทั่วไปแล้วเนี่ย จีนเขาก็ มีระบบบริหาร ที่มัน วางโครงข่ายไว้ดี นะครับไว้ดีเพราะฉะนั้นเขามีอะไรปั๊บเนี่ยมันแก้ไขปัญหาได้ ได้รวดเร็ว นั้นก็ผมเชื่อว่า จีนยังไงก็ยังแข็งแรงอยู่ แต่จะไม่แข็งแรง วิ่งเร็วเหมือนในอดีตเพราะในอดีตมันฐานเล็กกว่านี้นะครับ ก็อันนี้เป็นเรื่องที่ทั่วไปของเศรษฐกิจจีน